เตือนภัยพิบัติ หนึ่งถึงสอง กุมภาพันธ์ สุดๆในรอบ ห้าหมื่น ปี ปรากฏการณ์นี้ห้ามพลาด ดาวหาง ซี สองศูนย์สองสอง อี สาม ซี ที เอฟ เริ่มมองเห็นด้วยตาเปล่าเหนือท้องฟ้าเมืองไทย ในช่วงนี้หากอยู่ในพื้นที่มืดสนิท จะสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า บนท้องฟ้าเหนือบริเวณกลุ่มดาวยีราฟ ตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ทั้งนี้ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ เป็นช่วงที่ดาวหางเข้าใกล้โลกมากที่สุด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง กุมภาพันธ์ จะสังเกตเห็นได้ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า จนกระทั่งรุ่งสาง ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นของวันถัดไป คาดว่าจะมีความสว่างเพิ่มมากขึ้นอีกเล็กน้อย ดาวหางรอบนี้คาบโคจรรอบดวงอาทิตย์ หนึ่งในรอบใช้เวลาประมาณ ห้าหมื่น ปี ค้นพบในช่วงต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ